ชะตาฟ้าลิขิตชีวิตเรากำหนดความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ อย่าหาร้อยวิธีที่ไม่สำเร็จหาหนึ่งวิธีที่สำเร็จแล้ว COPY บอกเงินเนี่ยไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงิน ถ้าขยันถูกที่ Passive Income เลข7หลักต่อเดือนคุณทำได้ครับ ครับสวัสดีครับผมธเนตร วงษานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา10 ปีนะฮะปัจจุบันนี้ลาออกจากการไฟฟ้านะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายได้20 กว่าปีแล้วนะฮะแล้วปัจจุบันนี้ผมก็ทำธุรกิจเครือข่ายแบบออนไลน์ได้5 ปีกว่าถามว่า5 ปีกว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์มาแล้ว9หลักนะครับอยากรู้เคล็ดลับนะ เรียนรู้ออนไลน์ธเนตรสอนงาน